อันนี้เป็นจุดขายสำคัญนะคะ เมื่อเราเปิด Night Vision คุณผู้ชมแล้วเราจะเห็นว่าจะมีไฟแดงๆออกมา อันนี้แหละคือ IR emitter นะคะ หรือว่าตัวของ infrared นั่นเองนะคะที่จะทำให้เรานั้นสามารถถ่ายรูปตอนกลางคืนได้นะคะ
อันนี้คืองานวิดีโอเห็นไหมว่า ต่อให้มืดแค่ไหนอะถ้ามันมีแบบ สะท้อน เห็นไหมมันจะเห็นเลยว่าเป็นตาสัตว์แบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมว่าตัวเล็กๆก็จะเห็นอยู่ดี
ก็ถือว่าเป็นการบุกเบิกนะคะตลาดสมาร์ทโฟนแบบใหม่ในประเทศไทยอย่างแท้จริงนะคะสำหรับ Rugged Phone นะคะหรือว่าโทรศัพท์ที่แบบแนวแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใครนะมันอดพูดไม่ได้จริงว่ะเป็นโรคพิกิตโทนไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณผู้ชม oukitel WP19 นะคะเป็นโทรศัพท์ที่ต้องบอกว่าได้รับกระแสที่ดีมากนะสำหรับตัวนี้เนี่ยจุดเด่นเนี่ยแน่นอนเราทราบกันอยู่แล้วแบตเตอรี่เนี่ย 21,000 มิลลิแอมหน่วยความจำข้างในเนี่ย 256 กิกพร้อมกับกล้อง Night Vision นะคะที่มาพร้อมกับตัวของ IR emitter นะคะหรือว่าตัวยิงรังสีอินฟราเรดนั่นเองตัวนี้เนี่ยมีคนให้ความสนใจเยอะมากๆจนเรารู้สึกแบบโว้น่าสนใจมากๆเลยว่าแบบตัวเนี้ยถ้าวันหนึ่งมันเข้ามาทำตลาดประเทศไทยนะไม่ต้องเจ๋งมากๆและตอนนี้มันก็มาเรียบร้อยคุณผู้ชมและมันถูกต้องหมดนะคะมีประกันมีศูนย์รับบริการให้เรานั้นเรียบร้อยเลยนะคะเราไปดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่ดูไปลองใช้มาตลอดระยะเวลานะคะอย่างยาวนานเลยเนี่ยตัวเครื่องรุ่นนี้นั้นเป็นยังไงบ้างนะคะใช้ดีแค่ไหนถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
ใกล้เข้าสู่ปี 2023 แล้วนะคะบางคนบอกว่าพี่ช่วยกดข้ามไอ้ intro มาหน่อยได้ไหมเฮ้ยพอเราออกมานั้นเรากล้องเราก็เลยบอกเออไม่พูดก็ได้ไม่พูดเสร็จปุ๊บคอมเมนต์ก็มาละพี่ intro มาพี่มันหายไปไหนอย่าทำเป็นเล่นไปนะคุณผู้ชมตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเวลาเราไปเจอกับผู้คนมากมายตามสถานที่ต่างๆปุ๊บนะแต่แบบพี่รู้ปะครับ intro มาป่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันกลายเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของเราไปเรียบร้อยแล้วดังนั้น ก็ฟังกันนะแล้วก็ลุกขึ้นเต้นไปกับเพลงมันนะอ่ะเอามาสักรอบที่ตึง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 นะ here we go here we go ใช่ไหมมันเท่ระเบิดเลยโอเคต่อเรื่องของเราดีกว่า อ่ะอันนี้ oukitel WP19 นะคะตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเราบอกกันว่าเนี่ยเป็น Rugged Phone ที่ราคาไม่แพงเลยเพราะเมืองนอกเนี่ยคุณผู้ชมเปิดตัวมาเนี่ยเดี๋ยวคูณเป็นเงินไทยให้เลยเรียบร้อยแล้วกัน 15,400 ประมาณนี้เมืองนอกนะยังไม่รวมค่าขนส่งมารวมค่าภาษีนำเข้าต่างๆนะคุณผู้ชมคือเข้ามาปุ๊บคุณก็ต้องเสียค่าขนส่งก่อนแล้วประเด็นคืออะไรไหมมันไม่ได้เบาไงมันหนัก คือรุ่นนี้มันหนักก็คือครึ่งโลแล้วเขาบอกโหพี่หนักครึ่งโลเหรอเอาแบตเตอรี่ 21,000 มิลลิแอมพี่จะเอาเบาเท่าไหร่กันมันก็ต้องหนักอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วแล้วมันก็ออกแบบมาแบบเนี้ยทั้งตัวนี้แล้วก็ตัว Ulefone ด้วยขอ Ulefone อีกรอบนึงไหมอยู่ไหนคือทั้งสองรุ่นนี้มันจำหน่ายโดย Rugged Phone Thailand นะฮะคืออะไรมือถือสุดแกร่งกันน้ำกันกระแทกนะคือตรงนี้คือ2ตัวเนี้ยบางคนบอกเอาไปให้ค่ากับ CPU ไงโหพี่ CPU นี่เองเหรอพี่ผมได้ราคานี้เหรอมันแบบมันจะคุ้มหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราคิดว่าเขาใส่ CPU มา1ก่อนนะมันไม่ได้ช้าอันนี้บอกก่อนว่ามันไม่ได้ช้าแต่ว่ามันแพงตรงไหนการออกแบบคือคุณคิดว่าการออกแบบให้แบตเตอรี่ 10,000 มิลลิแอมอยู่ในเครื่องนี้ได้แบบประมาณนี้มันไม่ใช่ง่ายหรือคุณจะออกแบบให้มือถือเนี่ยมันมีแบตเตอรี่ใหญ่ถึง 21,000 มิลลิแอมแบบนี้ไปเกรดทหารแข็งแกร่งกันกระแทกกันน้ำกันแรงดันน้ำได้แล้วก็สามารถใช้ในที่ร้อนที่เย็นได้นะก็คือเอาไปใช้บนหิมะเนี่ยปกติเราเคยเล่าในไลฟ์หลายครั้งแล้วว่านดุดเอาซัมซุงไปแล้วก็วันนั้นไปหิมะก่อนโควิดแป๊บนึงแล้วมันตกบนหิมะมันก็ตุบแหละมันก็ไม่พังหรอกมันก็ตุบแต่ว่าก็หันไปถ่ายรูปให้มาก่อนบอกว่ามาถ่ายรูปก่อนอันนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกมันกันน้ำได้ใช่ไหมหันไปถ่ายหันไปหนึ่งมือถือดับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันเย็นมากก็จะดับไปพวกนี้มันทนร้อนทนเย็นได้พวกนี้มันคือค่าการออกแบบ ต่างๆนะคะพวกวัสดุนะคะความแข็งแกร่งต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ต้องตีราคาให้เขาด้วยเหมือนกันนะจ๊ะไปดูกันใกล้ๆดีกว่ากับรีวิวตลอดระยะเวลาที่เราใช้มาเลยนะคะตัดเข้ามือกันแบบชัดๆค่ะไปเลย เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูตัวเครื่องกันแบบชัดๆดีกว่านะจ๊ะสำหรับตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยนะคะมีคนถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะประมาณนะคะประมาณครึ่งกิโลนะคะความหนาเนี่ยก็มันก็ต้องหนาอยู่แล้วอะเพราะว่าตัวเครื่องมันมีแบตเตอรี่ 21,000 มิลลิแอมจะบอกว่าไม่หนามันก็ไม่ได้ถ้าถามว่าจะหาตัวหนีบได้ไหมก็อาจจะหาได้แต่อาจจะไม่ได้ง่ายนักสักเท่าไหร่ถ้าใครอยากจะแนะนำไปติดเขาเรียกว่าติดมอเตอร์ไซค์นะเราว่าเอา Ulefone ดีกว่าถ้าติดมอเตอร์ไซค์ <laughs> อันนี้มันใหญ่มากแล้วก็มันมีพวกกันสั่นอะไรอย่างนี้ด้วยช่วยนิดหน่อยด้วยดังนั้นอันเนี้ยเราคิดว่าเอาแค่หาที่หนีบติดมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่แล้วนะคะตัวเครื่องไม่ต้องใส่เคสก็ได้เพราะว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยเป็นการกระแทกรอบตัวอยู่แล้วนะคะแล้วก็ตัวเครื่องของเขาเนี่ยนะคะสามารถที่จะกันน้ำนะคะได้ในระดับ military grade เหมือนกันก็คือระดับวัตถุทหารเลยนะคะก็คืออยู่ที่ IP69K นะคะก็คือกันแรงดันน้ำได้ด้วย 1.5 เมตรนะคะนาน 30 นาทีแล้วก็กัน shock proof หรือว่าการตกหล่นได้เช่นกันนะคะด้านข้างตัวเครื่องจะเป็นขอบยางทั้งหมดแบบนี้นะคะเป็น TPU แบบนี้ดังนั้นเวลาหล่นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันจะไม่เป็นอะไรเลยนะคะแล้วก็มีความแข็งแรงสูงมากๆด้วยความที่มันเป็นมือถือที่เขาเรียกว่าใช้งานในทุกสภาวะนะคะจะเห็นว่าเนี่ยสองรุ่นแล้วที่หนูใช้มาก็คือในตัวของซิมแล้วก็ TF card เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เล็บเกี่ยวมาแค่นี้เพื่อเปิดนะคะไม่ต้องใช้เข็มจิ้มซิมแต่อย่างใดนะคะแล้วก็นี้ก็คือเกี่ยวมาได้เช่นกันด้านล่างนะคะมีพอร์ต Type C นะคะแล้วก็มีรูเสียบหูฟัง 3.5 นั่นเองนะคะตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าถ้าถามนดุจนะนดุจว่านดุจชอบนะคือ Oukitel เนี่ยมีความแบบซอฟต์แวร์นิดนึงอย่างนี้ก็คือมันคือ Android 12 นี่แหละแต่จะเห็นว่ามันทำออกมาปุ๊บเนี่ยพอมันเข้ากับตัวเครื่องปุ๊บเนี่ยมันสวยอันนี้คือหน้าจอแบบ lock screen นะคะเพื่อที่จะเข้าไปที่หน้า home screen นะคะ touch screen รุ่นนี้เนี่ยดีกว่าค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าด้วยราคาที่สูงกว่าถึง 6,000 บาทนะเมื่อเทียบกับ Ulefone สำหรับใครที่สนใจทั้ง 2 รุ่นอยู่นะคะ touch เนี่ยคือดีมากๆมากๆมากๆเลยนะคะแล้วก็เครื่องเนี่ยเร็วมากก็คือปัดเนี่ยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คือใช้คำว่าแบบพริ้วมากแล้วกันนะในเรื่องของ touch เนี่ยพริ้วมากๆเลยนะฮะด้านบนนี่ปัดแบบโอ้โหพริ้วแบบทำมาดีมากเร็วมากนะฮะทำซอฟต์แวร์แล้วก็ตัวฮาร์ดแวร์เองก็ดีมากๆด้วยไม่ได้มาขายว่าโอ้แบบถึกทนแต่ว่าแบบเครื่องช้าเป็นเรือเกลือนี่ก็ไม่ได้นะอันนี้คือเร็วแบบตอบสนองเร็วมากนะคะเข้า setting เนี่ยให้ดูนะสมมติเข้า network ปุ๊บกดปุ๊บเข้า Wi-Fi โป๊ะนี่เปิด Wi-Fi สักนิดนึงนี่นะคะก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะตอนนี้เราเตอร์ดูมีปัญหานะคะที่บ้านไม่รู้เป็นอะไรของมันเนี่ย 5G หายไปใช่ไหม Wi-Fi 5 GHz หายไป <laughs> อย่าให้ต้องพูดเลยนะครับของค่ายไหนโธ่เรียบร้อย <laughs> อันนี้ไปที่บ้านนดุจเองโอเคไหมไม่รู้เป็นอะไรของมันคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของการ อ่ะมาแล้ว <laughs> ด่าปุ๊บมาปั๊บศักดิ์สิทธิ์มากศักดิ์สิทธิ์มากโอเคนะมี Extreme Mode นะฮะ Extreme Mode เนี่ยก็คือเป็นการที่จะใช้โหมด Standby Time ก็คือว่าถ้าเราเปิดไปปุ๊บเนี่ยนะฮะมันสามารถอยู่ได้อีกกี่วันกี่วันก็ว่ากันไปอันนี้แบตเตอรี่เหลือ 17% 17% เปิด Extreme Mode ปุ๊บเนี่ยอยู่ได้อีก 3 วันกว่าๆก็จะกลายเป็นการประหยัดแบตขั้นสูงสุดนดุจมั่นใจว่าอันเนี้ยอย่าว่าแต่นั่งไปเชียงรายเลยบินไปอเมริกานะดูว่าแบตเตอรี่ยังไม่หมดเลยอะทนถึกมากนะคะนี่นะคะก็จะกลายเป็นโหมดขาวดำเฉยๆเวลาที่เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมก็คือใช้ประมาณนี้นะ message โทรเข้าโทรออก contact ต่างๆเห็นไหมครับแล้วก็ถ้าจะออกเนี่ยก็คือไปที่ setting นะคะแล้วก็ exit extreme mode เห็นว่าเครื่องตอบสนองเร็วมากจริงๆที่เราอยากให้ผู้ชมได้ดูมือเพราะว่ามันตอบสนองเร็วมากนะคะในการใช้งานต่างๆนั่นดูเข้า Google Meet นะคะแป๊บเดียวเนี่ยมาแล้วหรือว่าจะเข้า Files นะคะแป๊บเดียวก็มาแล้วนะตัวเครื่องเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วนะคะเข้า Message เนี่ยทำได้เร็วมากนะคะหรือนี่ Sensor Box นะคะนี่เป็นเซนเซอร์ทั้งหมดของตัวเครื่องรุ่นนี้นะคะย้ำให้ดูอีกรอบนึงแล้วกันว่าตัวรุ่นนี้เนี่ยในตัวของเซนเซอร์นะคะจะมาครบนะคะทั้ง gyroscope นะคะ magnetic sensor ต่างๆนะคะสามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะคะสบายๆแล้วก็นี่นะคะ setting นะคะตัวนี้จริงๆแล้วมีภาษาไทยด้วยนะคะเดี๋ยวทำให้ดูเพราะหลายๆคนบอกว่าอาจจะไม่ค่อยคล่องนะในตัวของภาษาอังกฤษเนี่ยไม่เป็นไรนะคะกดที่ add a language กดตามนุดเมื่อกี้แหละนะคะไม่ยากกดดูย้อนนิดนึงก็ได้นะคะแล้วก็ไปที่ภาษาไทย หาไม่เจอด้วยนะคะไม่เจอไม่เป็นไรพิมพ์ซะเลย THAI เจอแล้วนะคะกดปุ๊บนะคะเลื่อน2ขีดไปที่เลข1แบบนี้นะคะก็จะกลายเป็นเมนูไทยเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมว่ามันเร็วมากเลยอ่ะเราจะตอกย้ำความเร็วเพิ่มขึ้นให้ด้วย Google Chrome เหมือนกันสมมติเราเข้าสนุก .com นะนี่นะคะเข้าปุ๊บอันนี้อินเทอร์เน็ตมาแล้วบ้านฉันกดสนุก .com สมมติอิจฉามากบริษัทแอร์แจกโบนัสใครไม่รู้ว่าแจกเข้าไปหน่อยแล้วกันไปอิจฉาเขาด้วยกดเข้าไปเร็วเห็นไหมตอบสนองเร็วมากเลยปัดขึ้นนี่เห็นไหมเข้า Play Store อยากโหลดแอปพลิเคชันยังเลยพี่เปิดไปปุ๊บก็เร็วเพราะถามว่าพี่เครื่องหนาขนาดนี้เนี่ยมีผลต่อตัว Wi-Fi บ้างหรือเปล่าก็มีนิดหน่อยแต่ไม่ได้เยอะมากนะฮะต้องบอกว่าไม่ได้เยอะนิดเดียวเท่านั้นเองซึ่งสามารถใช้งานได้ก็คือไม่ได้รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตมันช้าจนใช้ไม่ได้เลยสมมติถ้าดูจะโหลด Instagram เรากดให้ดูเลยคุณผู้ชมแป๊บเดียวเท่านั้นเอง pending Verify by Pay Protect อันนี้บอกก่อนว่านดุดกับเราเตอร์อยู่ห่างกันนดุดอยู่ชั้น3เราเตอร์อยู่ชั้น2ด้วยซ้ำนะฮะแป๊บเดียวเองโหลดก็สามารถใช้งานได้นะฮะต่างๆซึ่งในเรื่องความเร็วเราไม่อยากให้มันกลายเป็นประเด็นว่ามันดูช้าเกินไปด้วยซ้ำเพราะจริงๆแล้วมันค่อนข้างจะลื่น flow ใช้ได้เลยเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะบางคนบอกโอ้พี่ผมอยากเล่นเกมจังเลยอันนั้นไปซื้อมือถือ gaming ดีกว่าพูดตรงๆเพราะดูหน้าตามันดิพี่เจ้ามือถือ 21,000 มิลลิแอมมาเล่นเกมเนี่ยมันก็ได้แต่ว่าถ้าพี่จะเล่นแบบจริงจังเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนว่ารูปร่างหน้าตาน้ำหนักของเขาเนี่ยมันเยอะค่าการออกแบบต่างๆเห็นไหมคะว่าเนี่ยเกรดทหารนะคะ ทุบไปทีนึงนี่ร่วงอ่ะใครจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายใครจะมาปล้ำนี่ตบโป้งหายเลยมือถือหายตีไม่โดนหลุดมือไปแห่บ้าหรือเปล่าเอาเป็นว่ามันค่อนข้างจะดูแข็งแรงมากๆแล้วกันนะคะนดุไม่กล้าเคาะโต๊ะเยอะเพราะอะไรไหมเดี๋ยวบ้านข้างๆเขาจะด่าเอา ว่าแข็งแกร่งมาก คราวนี้จุดขายสำคัญอีกจุดหนึ่งเลยนะคะก็คือในตัวของกล้องหลังนะคะมีเซ็นเซอร์หลักเนี่ย64 ล้านพิกเซล แล้วก็มีกล้อง Night Vision นะคะก็คือเป็นกล้องที่เป็นตัวขาวดำแบบอินฟราเรดที่ปิดไฟทั้งหมดเนี่ยก็ยังสามารถถ่ายได้นั่นเองนะคะซึ่งเราทำการทดสอบในการถ่ายรูปผู้ชมเนี่ยได้ดูกันดังนี้ค่ะ อันนี้เอาเป็นตัวอย่างภาพทั่วไปก่อนละกันเนาะจะเห็นว่าภาพทั่วไปเนี่ยก็มีความสวยงามใช้ได้เลยนะเราว่ามันไม่แย่เลยทีเดียวนะสำหรับในตัวของกล้องเนี่ยทำออกมาเนี่ยคือไปเที่ยวนู้นนะดูไปลพบุรีไงนั่ง GPS ไปลพบุรีใช่ไหม อะไรต่างๆถ่ายออกมาเนี่ยสวยนะอาหารต่างๆออกมาเนี่ยใช้ได้นะคะออกมาดูดีเลย แต่ว่าถ้าเป็นกล้องหน้าเนี่ยก็อาจจะดูอันนี้ขออนุญาตเพื่อนไปแล้วนะคะก็ขึ้นเลยก็คือประมาณนี้นะคะสามารถที่จะใช้งานได้ประมาณนี้เลย ตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบไก่กาอาราเร่เลย มันค่อนข้างจะทำได้ดีด้วยซ้ำนะคะวิดีโอเนี่ยก็มีการกันสั่นให้กับเรานะคะ
อันนี้เปิด EIS เข้ามาแล้ว ช่วยในงานการสั่น นี่เลย
คราวนี้บางคนบอกว่าพี่ถ่ายด้วยกล้องนี้จริงป่ะเนี่ยอ่ะกดจุด 3 จุดนะฮะนี่ EXIF file นะฮะ oukitel WP19 นะคะค่า f 1.8 นะคะ Speed Shutter 1:33 ISO เท่าไหร่อะไรเงี้ยคือมีครบหมดนะฮะความละเอียดกล้องคือ 16 ล้านปกติอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าตั้ง default เนี่ยจะเป็นเท่านี้ถ้าเกิดเปิดโหมดความละเอียดสูงมันถึงจะกลายเป็น 64 นะคะแล้วก็เนี่ยนะคะมันคือ Android แบบเต็มรูปแบบเราชอบนะเพราะมันทำให้คนที่ชอบความแบบ pure Android เนี่ยใช้งานเขาได้ง่ายขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะสวยงามมากเลยนะคะสำหรับตัวกล้องต่างๆนะทำงานได้อย่างรวดเร็วทันใจเลย คราวนี้มาถึงตัว Night Vision บ้างนะคะ อันนี้คือเราไปถ่ายแบบที่มืดตั้งเวลาไว้ก็คือปิดเขาเรียกว่าปิดเกะเลย ก็จะเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นขาวดำ อันนี้คือเป็ดทำไมต้องถ่ายเป็ด เพราะเราอยากจะบอกว่าเราไม่มีโอกาสได้ไปหากวางหายีราฟหาม้าลายจริงๆเนาะ เพราะทำงานหนักมาก แต่ว่านดุเคยไปถ่ายกระต่ายมา ก็คือเราจะเห็นเลยว่าเวลาที่เราถ่ายที่มืดเนี่ยตาของสัตว์เนี่ยมันจะกลายเป็นประกายนะเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดีกว่านะ จะกลายเป็นประกายขึ้นมาทำให้เรารู้เลยว่าถ้าเสือจะมาปุ๊บเนี่ยคุณส่องกล้องไปเนี่ยคุณจะเห็นประกายตาของเสือทันทีนะจ๊ะโอเคไหม
อันนี้คืองานวิดีโอเห็นไหมว่า ต่อให้มืดแค่ไหนอะถ้ามันมีแบบ สะท้อน เห็นไหมมันจะเห็นเลยว่าเป็นตาสัตว์แบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมว่าตัวเล็กๆก็จะเห็นอยู่ดี เนี่ยก็เห็น
อันนี้เป็นจุดขายสำคัญนะคะ เมื่อเราเปิด Night Vision ผู้ชมแล้วเราจะเห็นว่าจะมีไฟแดงๆออกมา อันนี้แหละคือ IR emitter นะคะ หรือว่าตัวของ infrared นั่นเองนะคะ ที่จะทำให้เรานั้นสามารถถ่ายรูปตอนกลางคืนได้นะคะทำให้รุ่นนี้เนี่ยมีจุดขายสำคัญเนี่ยอยู่ที่กล้อง Night Vision ด้วย เพราะหลายๆคนบอกว่าเนี่ยมันคือความแตกต่างของสมาร์ทโฟนในปัจจุบันเลยที่มันไม่เหมือนใครแล้วมันก็แบบเฉพาะกลุ่มไหมเราว่าจริงๆคนทั่วไปก็ใช้ได้นะต้องการความแข็งแกร่งทนทานใครอยากจะซื้อให้พนักงานใช้เพราะว่าเขาต้องเดินทางบ่อยทำหล่นบ่อยไม่ค่อยระวังไม่ค่อยแบบรักษาสิ่งของอันนี้ก็ดีหรือว่าจะใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมโรงเรียนอะไรก็ได้หมดแหละที่มันต้องการความแข็งแกร่งทนทานอันนี้โอเค มากๆเลยทีเดียวนะคะในตัวของ GPS เป็นยังไงบ้างจากการที่เราบอกได้เลยว่าเราทำการทดสอบนะคะด้วยการขับไปลพบุรีโดยไม่ปิดเลยเนี่ยนะคะก็คือเปิดตลอดเนี่ย GPS แม่นยำมากมากเลยนะคะวันนั้นดูไปมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีใครอยากดูเนี่ยใน TikTok มีนะคะก็คือ2ชั่วโมงก็คือใช้แบตเตอรี่ไป 5% กับการเปิดตลอดเนี่ยเราคิดว่าเป็น แบตเตอรี่ที่ทนทานแล้วก็อึดมากๆเลยในการใช้งานอันนี้คือประวัติก่อนที่เราจะชาร์จเมื่อกี้เราเผลอเสียบชาร์จไปแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะเราไปถ่ายตัวการใช้งานมาจะเห็นว่าตัวนี้ Phone Idle Phone Idle ก็คือการ Standby โทรศัพท์ไว้เฉยๆโดยที่ดูเนี่ยเปิด Wi-Fi ค้างเอาไว้นะคะใช้ไปทั้งหมดนะคะ40 วัน 22 ชั่วโมง 53 นาทีเพราะแบบพี่แกล่อไปเดือนครึ่งอ่ะบ้าหรือเปล่า standby มาเดือนครึ่งแบตไม่หมดแบตจะเหลืออันนี้คือรูปใช่ไหมแบตเตอรี่เนี่ยเหลือตอนนั้นอ่ะ 17% จากไม่ถึง100ด้วยนะดูจำได้ประมาณสัก90 80 90นี่แหละนั่นอ่ะ40 วันอันนี้คือวางไว้เฉย standby ไว้40 วันมีใครสู้ไหมสกรีนก็คือใช้เท่าไหร่ต่อเนื่อง13 ชั่วโมง13 ชั่วโมงเลยนะต่อเนื่องนะคะก็คือรวมเปิด GPS เล่นเกมทุกอย่างเนี่ยต่อเนื่องนะคะ13 ชั่วโมงประมาณนี้เกนชินนี่พี่แกล่อไปชั่วโมงครึ่งคือเราไม่ได้ซื้อมาเล่นเกมไงคือเราเล่นโซเชียลเล่น GPS อะไรเงี้ยกดนู่นกดนี่ไปเนี่ย Google Chrome พี่แกล่อค้างไป3ชั่วโมงก็ไปนั่นน่ะถ้าจะผิดวันนั้นเหมือนนดุจจะดูแบบเว็บไซต์ดูอะไรแบบไปเรื่อยๆนะคะ3ชั่วโมงต่อเนื่องกันก็คือไม่ได้ชาร์จเลยเนี่ยมันจะเขียนว่า battery usage since full charge ก็คือการใช้งานแบตเตอรี่ตั้งแต่ชาร์จเต็มแล้วสุดท้ายแล้วแบตเหลือ 17% เหลือ 17% ก็คือ ถึกมากแบตเตอรี่อึดมากๆเลยนะคะความเร็วต่างดีมากแต่มันไม่ใช่มือถือเล่นเกมก็จริงแต่ว่าจะใส่ insert เกมให้ดูเพราะเราถ่ายไว้แล้วเนาะสำหรับ insert เกมคุณผู้ชมจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ได้น่าเกลียดนะสำหรับการเล่นเกมเนี่ยมีความลื่นไหลมากๆจนน่าตกใจเลยไม่ได้เพียงแค่การใช้งานทั่วไปเท่านั้นแต่การเล่นเกมก็ยังแบบมันเร็วใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ Oukitel ทำซอฟต์แวร์มาได้ค่อนข้างดีกว่าที่คิดไว้มากถ้าเทียบกับเป็นแบรนด์ที่ทุกคนอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์ที่ขายในไทยมานานวันนี้ Oukitel มาเปิดตลาดใหม่ในไทยปุ๊บเราบอกเลยว่าเรื่องการเล่นเกมต่างๆเองเนี่ยก็ทำได้ในระดับที่ค่อนข้างดีมากนะฮะเมื่อเทียบกันแล้วกับตัวของ Helio G95 นะฮะในเกมต่างๆที่เราใช้งานกันเนี่ยก็จะเล่นได้อยู่ในระดับค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะทำซอฟต์แวร์ต่างๆได้ดีแบตเตอรี่ได้ดีเลยทีเดียวก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อไปเล่นเกมแล้วก็เหมือนกับว่าเปิดนานๆเล่นนานๆแบบว่าเปิดบอทอะอารมณ์เปิดบอทอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เต็มที่เลยแต่มันอาจจะไม่ได้มีตัวช่วยในการเล่นเกมมากสักเท่าไหร่นะคะแต่ก็ทำเรื่องการเล่นเกมแล้วก็ประคองแบตเตอรี่ออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะจุดขายสำคัญของ Rugged Phone ก็คือในตัวของ SOS นั่นเองนะคะด้านซ้ายมือของเราเนี่ยถ้ากดแช่ไว้เนี่ยจะกลายเป็นปุ่ม SOS นะคะหรือว่าปุ่มฉุกเฉินนั่นเองในตรงนี้เนี่ยนะคะเราสามารถมีข้อมูลนะคะสำหรับกรณีฉุกเฉินได้นะคะทางการแพทย์ว่าชื่ออะไรนะคะเพิ่มข้อมูลนะคะจะไปที่อยู่กรุ๊ปเลือดภูมิแพ้ต่างๆนะคะสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะรวมถึงตัว SOS ฉุกเฉินนะคะตัวนี้มันจะโทรไปที่191เลยนะคะก็คือโทรขอความช่วยเหลือนะคะก็จะมีวันนั้นดูเผลอกดไปด้วย โทรไปที่ตำรวจจริงๆนะคะตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นตัว SOS ฉุกเฉินซึ่งเราคิดว่ามันดีมากเลยนะในการที่จะใช้งานนะคะในตัวของโทรศัพท์แล้วก็มีความฉุกเฉินด้วยเผื่อเราไปแบบไปเดินทางไกลๆหรืออะไรแบบนี้เนาะสามารถใช้การหาอุปกรณ์ต่างๆได้นะคะอันนี้จะเป็นฟีเจอร์ของ Android แหละไม่ใช่ของ Oukitel นะก็คือ Find Device ก็คืออุปกรณ์ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องต่อที่ไหนปุ๊บเนี่ยก็สามารถหาเช็คได้หมดนะคะล็อกหน้าจอนะคะตัวนี้มีปลดล็อกลายนิ้วมือได้นะคะแล้วก็ใช้ตัวสแกนใบหน้าได้นั่นดูทำการเขาเรียกว่าเอาออกเมื่อกี้เอาออกไปนะเพื่อที่จะทำให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าตัวเขานั้นสามารถใช้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะจากด้านข้างทางขวามือแบบนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วมันดีมากนะคะแล้วก็การตอบสนองในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือเองเนี่ยก็ค่อนข้างดีมากเช่นกันนะคะเดี๋ยวขอสแกนให้เสร็จแป๊บนึงนะเนี่ยแล้วก็แตะไปเรื่อยเปื่อยค่ะให้มันคิดว่าอยู่ในทุกตำแหน่งมากที่สุดที่เราจะแบบมีโอกาสกดได้นะส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นนิ้วโป้งเป็นแน่แท้ละ จะเสร็จละ เรียบร้อยนะฮะปุ๊บเดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยว่ามันมีความเร็วขนาดไหน1 2 3นี่เร็วไหมเอาใหม่นะ อันนี้ก็คือถ้าเราแบบปลด power คือได้เลยนะคะตึ๊ดได้เลยไม่ต้องแบบไปรอเปิดหน้าจอนี่หน้าจอปิดอยู่ปุ๊บเฮ้ยอยากใช้ว่าเอานิ้วแตะเลยใช้ได้เลยนะคะอันนี้ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะในเรื่องของการสแกนลายนิ้วมือเพื่อเรานั้นใช้งานได้อย่างคล่องแคล่วนั่นเองนะโอเคนะผู้ชมนี่คือรีวิวนะคะ Oukitel WP19 นั่นเองนะคะหวังว่าจะชอบกันเพราะว่ามันเจ๋งมากๆเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันในห้องอีกรอบดีกว่าค่ะไปสรุปกันเนาะไปเลย เอาเป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเป็นไงพอดูเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวเครื่องของรุ่นนี้เนี่ยมันไม่ได้แบบไก่กาอาราเร่เลยมันค่อนข้างจะทำได้ดีด้วยซ้ำนะคะวิดีโอเนี่ยก็มีการกันสั่นให้กับเรานะคะและที่บอกว่าตัว touch screen นี่คือลื่นพุ่ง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 เลยนะคะ refresh rate เนี่ย90 Hz ก็จริงแต่ว่าโหเครื่องมันลื่นมากส่วนแบตเตอรี่เนี่ยอึดขนาดไหนเนี่ยเราคงได้พูดให้ฟังไปแล้วว่าการเดินทางเนี่ยจากกรุงเทพไปลพบุรีนะ2ชั่วโมงเปิดหน้าจอ Wi-Fi GPS ครบหน้าจอเปิดค้างตลอดนะคะประมาณ 80% เกือบเต็มเนี่ยแบตเตอรี่ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ 5% 5% ใน2ชั่วโมงเนี่ยคุณเดินทางไปเชียงรายคุณยังสบายเลยทีเดียวและใครที่อยากจะขึ้นเครื่องบินนะคะนดุดไปเช็คมาว่าเครื่องบินเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ที่แบตเตอรี่อย่างเช่น power bank เนี่ยก็อยู่ที่ 32,000 มิลลิแอมโอเคไหมคะงั้นตัวนี้เนี่ยมัน 21,000 มิลลิแอมเองเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการขึ้นเครื่องบินแต่ไงต้องตรวจสอบทีนี้นะเพราะว่านดุดก็ไม่แน่ใจแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเราก็เช็คมาเท่าที่เราจะสามารถทำได้แล้วนะคะใครได้ Rugged Phone นะคะหรือว่าโทรศัพท์แข็งแกร่งแบบนี้ในประเทศไทยเราเปิดตลาดเรียบร้อยใช่ไหมคะก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับคนที่ต้องการความแปลกใหม่ในตลาดเพราะว่าเรามีแต่สมาร์ทโฟนที่หน้าตาเหมือนเดิมมานานไม่มีจุดขายอะไรมานานแล้ววันนี้มีสมาร์ทโฟนที่มีจุดขายสำคัญวันนี้มีสมาร์ทโฟนที่มันสร้างความแตกต่างและเราคิดว่ามันจะตอบโจทย์ให้กับคนได้มากเลยเพราะว่าที่ยุโรปขายดีถล่มทลายนะคะแบรนด์ที่คุณผู้ชมรู้จักกันตั้งแต่StepGeek มีมาดูจี Oukitel Ulefone แล้วก็อีกหลายๆแบรนด์เนี่ยก็บอกเลยว่าทุกวันนี้บริษัทเขาปรับเปลี่ยนมาทำ Rugged Phone แบบนี้แล้วก็ยังอยู่รอดมาถึงทุกวันนี้นะคะแบรนด์ไหนไม่อยู่รอดคือไม่ปรับตัวนั่นแปลว่าในตลาดโลกมีคนต้องการสิ่งนี้มากมายนะคะแล้วก็เป็นจุดที่เราคิดว่าสร้างความแตกต่างให้กับวงการสมาร์ทโฟนบ้านเราได้อย่างน่าตื่นเต้นและสนุกมากๆค่ะก็ไปหาซื้อกันได้ตามที่ดุดขึ้นลิงก์ไว้ให้เลยนะคะก็สำหรับนดุจนะก็จริงๆชอบทั้งสองรุ่นเลยเขาเนี่ยมาปรึกษานดุจพูดตรงๆเลยเพื่อนนดุจก็มาปรึกษาว่าอยากได้รุ่นแบบไหนอะไรยังไงแล้วก็บอกลองดูสเปคประมาณนี้นะเช็คตื้อๆแล้วเราก็ช่วยเลือกรุ่นให้ก็พอรุ่นเนี้ยก็เป็นรุ่นที่เราก็ช่วยเขาดูด้วยนะคะว่ามันสเปคดีอะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมก็คงจะดูออกอยู่แล้วว่าดู StepGeek มานานนะเนาะก็อ่านสเปคอะไรกันได้อยู่แล้วนะคะก็หวังว่าจะชอบกันนะคะกับการเปิดตลาดใหม่ในประเทศไทยนะคะอย่าง Rugged Phone Thailand นะจ๊ะเจอกันใหม่เทปหน้าใครลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็วันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะเผื่อใครดูเทปนี้แล้วก็อาจจะไม่ดูอีกเลยจนถึงปีหน้าซึ่งอีกไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะเราสู้กันมาตลอดปี 2022 ค่ะแล้วเรามาเริ่มกันใหม่ในปี 2023 อย่างเต็มที่ค่ะและใครชอบสมาร์ทโฟนอันไหนซื้อเป็นของขวัญตัวเองไปเลยค่ะเพราะว่าชีวิตนี้เป็นของเราค่ะใช้ให้มันเต็มที่ค่ะเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย